บันทึกไทยเบฟหน้านี้ Air Race 1 Thailand Presented by ช้าง ครั้งแรกในเอเชีย และครั้งแรกในประเทศไทย กับสุดยอดความเร็วทางอากาศ กีฬามอเตอร์สปอร์ตที่เร็วที่สุดในโลก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการกีฬาแห่งประเทศไทย ร่วมกับกองทัพเรือ และบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ในฐานะผู้สนับสนุนหลักร่วมจัดงานการแข่งขันการบิน Air Race 1 Thailand Presented by ช้าง พลเอกธนศักดิ์ ปฏิมาประกร รองนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานแถลงข่าว และชมการสาธิตบังคับเครื่องบินเล็ก พร้อมด้วยนายพงษ์ภานุ เศวตรุน ปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย พลเรือเอกพลเดชเจริญภูล รองผู้บัญชาการทหารเรือ และมิสเตอร์เจฟ โซลต์แมน CEO Air Race 1 ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษา การกีฬาแห่งประเทศไทย
ในมุมของช้างเองเนี่ยต้องบอกว่าเราสนับสนุนการเล่นกีฬาถือว่าเป็นกีฬาชนิดใหม่ที่คนไทยได้ยินได้ฟังมานานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้สัมผัส เราใช้สินค้าเครื่องดื่มตราช้างนะฮะก็เป็น Air Race One Presented by ช้างนะครับซึ่งก็ จุดเน้นของเราก็คือว่าเติมเต็มคำว่าเพื่อน
โดยการจัดการแข่งขันการบินครั้งนี้ เป็นการทดสอบและเตรียมความพร้อมของประเทศไทย ในการจัดการแข่งขัน Air Race 1 World Cup 2017 Thailand และยังเป็นการส่งเสริมแนวคิดบูรณาการการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว เนื่องจากมีนักกีฬาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นับเป็นการแข่งขันที่ได้รับความนิยมอย่างสูงจากทั่วโลก ซึ่งจะทำให้เกิดผลดีต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย ทั้งด้านการท่องเที่ยว และการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ไทยเบฟร่วมส่งเสริมศักยภาพประเทศไทยในการแข่งขัน Air Race 1 ในระดับโลก บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน